ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมท็อปนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติวันคริสต์มาสนะฮะ ก็วันคริสต์มาสก็ เทศกาลคริสต์มาสหรือ เทศกาล Xmas ตรงกับวันที่ 25 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งวันที่ 25 ธันวานั้น
We wish you a Merry Christmas.
เป็นวันประสูติของพระ เยซูศาสดาแห่ง
We wish you a Merry Christmas.
ศาสนาคริสต์
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
โดยพระองค์ประสูติที่เมืองเบธ เลเฮมและเติบโตที่เมือง
Good tidings we bring
นาซา เรต
to you and your kin.
ซึ่งปัจจุบันคือประเทศ
Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
อิสราเอล ตามหลัก ฐานในพระคัมภีร์ได้บันทึก
Oh, bring us a figgy pudding.
ไว้ว่า พระเยซู
Oh, bring us a figgy pudding.
เจ้า ประสูตินั้นในสมัย
Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer.
จักร พรรดิ ซีซาร์
Good tidings we bring
ออกุส ตุสแห่ง จักร
to you and your kin.
วรร ดิโรมัน
Good tidings for Christmas and a Happy New
ซึ่ง ทรงสั่งให้ จดทะเบียน สำมะโนครัว ทั่วทั้งแผ่นดิน
We won't go until we get some.
โดยฝ่ายควีรินิ
We won't go until we get some.
อัส เจ้า เมืองซีเรีย
We won't go until we get some.
ก็ รับนโยบาย ไปปฏิบัติให้
So bring some out here.
มีการจดทะเบียน
Good tidings we bring
สำมะโนครัวทั่ว ทั้งอาณาเขต แต่ใน พระคัมภีร์ไม่ได้
to you and your kin.
ระบุว่าพระเยซูเกิด
Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
วันหรือ เดือนอะไร ด้านนักประวัติศาสตร์ก็มีความเห็น
We wish you a Merry Christmas.
ต่างออกไป โดยวิเคราะห์ว่า
We wish you a Merry Christmas.
เดิมวันที่ 25 ธันวา
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
เป็นวันที่จักรพรรดิ ออเร เลียน
Good tidings we bring
แห่งโรมัน กำหนดให้เป็น วันฉลอง
to you and your kin.
วันเกิดของสุริยเทพตั้งแต่ปี
Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
ค.ศ. 274 ชาวโรมันซึ่งส่วนใหญ่นับถือเทพเจ้า ฉลองวันนี้เหมือนเป็นวันฉลองพระ จักรพรรดิไปในตัวด้วย เพราะจักรพรรดิก็เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่ให้ความสว่างชีวิตมนุษย์แต่ชาว คริสต์ที่อยู่ในจักรวรรดิโรมันรวมถึงชาวโรมันที่เปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์อึดอัดใจที่จะฉลอง วัน <coughs> เกิด ของสุริยเทพ และ ซานตาคลอสเป็นสิ่ง แรกๆที่คนจะนึกถึง ฐานะสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาส ซึ่งกันว่าซานตาคลอสคนแรกคือนักบุญเซนต์นิโคลัส เป็นผู้ สังฆราชแห่งเมืองไมรา มีชีวิตอยู่ใน ศตวรรษที่ 4 และเหตุที่ได้ รับการยกย่องเป็นซานตาคลอสคนแรกมา จากวันหนึ่งที่ท่าน ปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านของเด็กหญิงยากจนคนหนึ่ง และทิ้งถุงเงินลงไปทางปล่องไฟบังเอิญถุงเงินหล่นไปถุงเท้าเด็กที่แขวนตากไว้เตาผิงพอดี นักบุญนิโคลัสเป็น นักบุญที่ชาวฮอลแลนด์นับถือเป็นนักบุญอุปถัมภ์ของเด็กๆ เมื่อชาวฮอลแลนด์กลุ่ม หนึ่งอพยพไปอยู่ใน สหรัฐก็ยังรักษาประเพณีฉลองนักบุญนิโคลัสใน วันที่ 5 ธันวาเอาไว้ ซึ่งหมายถึงนักบุญนี้จะเยี่ยมเด็กๆและเอาของขวัญให้เด็กอื่นๆที่ไม่ใช่ลูกหลาน ของชาวฮอลแลนด์ที่อพยพประเพณีนี้จึงเริ่มเป็นที่รู้จักแพร่หลายในอเมริกาโดยมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างคือชื่อนักบุญนิโคลัสเปลี่ยนเป็นซานตาคลอสและแทนที่จะเป็น สังฆราชก็กลายเป็นชายแก่ที่ อ้วนและใส่ชุดสีแดงอาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือมีเลื่อนเป็นยานพาหนะที่มีความเร็ว <coughs> ยาวและ จะมาเยี่ยมเด็กโลกโอกาสคริสต์มาสโดยลงมาทางปล่องไฟของบ้านเพื่อเอาของขวัญให้เด็ก เหล่านั้นตามความประพฤติของเขา ถึงแม้ซานตาคลอสจะเป็นเพียงตำนาน ที่เกิดเพื่อเฉลิมฉลอง วันคริสต์มาสก็ตาม แต่ก็เป็นสัญลักษณ์ร่วมเอาวิญญาณและความหมายของวันคริสต์มาสไว้อย่างมากมาย อาทิความปีติยินดีชื่นชม ความโอบอ้อมอารีความรักและความเป็นกันเอง และต้นคริสต์มาสนอกจากนี้
เต็มหมดเลยมึงอะ
อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ ต้นคริสต์มาสซึ่งเป็น ต้นคริสต์มาสก็คือต้นสนที่นำมาประดับ ด้วยลูกแอปเปิลและขนมปังเพื่อระลึกถึงศีลมหาสนิทและก็ได้วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยจนประดับดวงไฟหลากสีขนมและของขวัญอย่างในทุก วันนี้การตกแต่งแบบนี้ ต้องย้อนไปศตวรรษที่ 8 เมื่อเซน โดมิเกสมิชชันนารีชาวอังกฤษที่เดินทางไปประกาศเรื่องพระเจ้าในเยอรมัน ได้ช่วยเด็กที่กำลังถูกฆ่าเป็นเครื่องสังเวยบูชาต้นโอ๊ก ดอกคริสต์มาสมีต้นกำเนิดประเทศอังกฤษ ลักษณะเป็นดอกสีขาวและมักจะออกดอกในช่วงฤดูหนาว ตำนานของดอก คริสต์มาสนี้มีอยู่ว่า ในช่วงที่พระเยซูประสูติมีผู้รอบรู้สามคนกับคนเลี้ยงแกะเดินทางมาพบพระเยซู ระหว่างทางพวกเขา กับ มาเดลอนเด็กหญิงที่เลี้ยงแกะคนหนึ่ง เมื่อเธอทราบว่า ทั้งหมดเดินทางมาเพื่อมอบของขวัญให้พระเยซู มาเดลอนก็เสียใจที่ไม่มีของขวัญใดไปปลอบให้พระเยซูก่อนที่นางฟ้าที่เฝ้ามองเธอ จะเกิดความคิดเห็น จึงร่ายมนต์เสกดอกไม้ขาวน่ารักและมีสีชมพูตรงปลายกลีบ ให้เธอและดอกไม้นั้นคือดอกคริสต์มาสนั่นเอง <coughs> คำอวยพรวันคริสต์มาสในวันคริสต์มาสมักจะมีคำอวยพร แก่วันว่า Merry Christmas คำว่า Merry ในภาษาอังกฤษโบราณแปลว่าสันติสุขและความสงบใจ คำนี้จึงเป็นคำอวยพรให้ได้รับ สันติสุขและความ สงบทางใจ สีประจำวันคริสต์มาส สีแดงเป็นสัญลักษณ์ ผลของฮอลลี่หรือซานตาคลอสเป็นสีของเดือนธันวา สีแดงหมายถึงเป็น สีเขียวเป็นสีของดอก สีของต้นไม้สัญลักษณ์ธรรมชาติหมายถึง ความอ่อนเยาว์และ ความหวังที่จะมี ชีวิตนิรันดร์ สีขาวเป็นสีของหิมะและเป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาคือแสงสว่างความบริสุทธิ์และความรุ่งเรือง สีทองเป็นสี <coughs> ของเทียนและนวลสัญลักษณ์ของแสงที่สว่างไสว ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะฮะ ก็ ประวัติวันคริสต์มาสก็มีเยอะนี้ แต่ผมย่อเอานะฮะ ก็ยังไม่หมดหรอกครับ ผม <coughs> ไม่ค่อยสบายอะเสียงเริ่มเจ็บคอแล้ว ก็ วันนี้ก็สวัสดีครับ